หันมาทางนี้ ถ่ายทอดสดอะไร เดี๋ยวหลวงตาสิพากไปนำเดี๋ยวไปเอาหน้าวัดเนาะเอาหน้าวัดนี่ไอ้แบง มันรออยู่ตัวนี่มันรออยู่ ไอ้แบงนี่โยนี่ดับโยบันห้วยดอกไม้เนาะ อันนี้แผนกล้างถ้วยล้างจานเนี่ย เดี๋ยวจะไปโปรโมท เนาะเดี๋ยวไปหน้าวัดก่อนนะ ไปหน้าวัดก่อน อันนี้ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรม เดี๋ยวว่านี่ศาลา อันนี้ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรม เดี๋ยวไปถ่ายหน้าวัดก่อนนะถ่ายหน้าวัดก่อน ถ่ายหน้าวัดก่อน อันนี้คือ ทางเข้าหน้าวัด วัดปันห้วยดอกไม้ วัดบุปผาวนาราม วัดบุปผาวนาราม เดี๋ยวหลวงพ่อถึงหน้าวัดก่อนนะถึงหน้าวัด อันนี้ด้านข้างในวัดนะอันนี้ข้างในวัด โอ้ท่านสงกรานต์ก็ชมอยู่ ท่านสงกรานต์หลวงพ่อจะไปแวะท่านอยู่นะ เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาล จะไปหาท่านอยู่ บอกหลวงพ่อใหญ่ด้วยนะเราบอกหลวงพ่อใหญ่ด้วยหลวงพ่อจะไปแล้วจะไปแวะที่โรงพยาบาลอยู่ ต้องไปคุยกับท่านนิดหน่อยแต่ลงไม่นานนะไม่นาน เดี๋ยว ไลฟ์สดอันนี้นี่ชื่อวัดนี่ชื่อวัด อันนี้ป้ายวัดเลยนะวัดบุปผาวนาราม บุปผาก็ว่าดอกไม้นั่นแหละดอกไม้ เนี่ยตรงนี้เนาะตรงนี้ โทรศัพท์ อันนี้ประตูโขง อันนี้ประตูโขงเลยนะทางเข้าวัดเลยนะเนี่ยทางเข้าวัดเลย ทางเข้าวัด อันนี้คือทางเข้าวัดเนาะ เข้าวัด ทางเข้าวัดวัดบุปผาวนาราม ท่านออกแบบได้ดีเลยนะออกแบบได้ดีเลย เสียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเสียงยังไม่ชัดเดี๋ยวเราพ่อเพิ่มเสียงก่อนนะ เพิ่มเสียงเต็มนะอันนี้คือ จากประตูทางเข้าวัดประตูทางเข้าวัด วัดพระอาจารย์บัวเฮือง ตอนนี้ท่านไปหาหมอหมอนัดพอดีอยู่ที่โรงพยาบาล หลวงพ่อจะไปแวะท่านอยู่แป๊บหนึ่งให้จอดรถคุยกับท่านนิดหน่อย อยู่ที่โรงพยาบาลนะกว่าถ้ารอท่านก็ ประมาณนู่น 11 โมงก็เลยไม่รอ แล้วที่จะไปถ้ำนาคาก็ได้ยินว่าปิดก็คงไม่ได้ไป หลวงพ่อคงเดินทางกลับวันนี้นะเดี๋ยว จะได้เห็นภาพศาลาชัดๆนะ ศาลาชัดๆเมื่อเช้าหลวงพ่อก็ฉันอยู่ที่นี่นะ ฉันอยู่ที่นี่มีพระเณรรวมกัน ทั้งมากับหลวงพ่อด้วยเป็น10เนาะรวมเป็น10ญาติโยมก็เอาใจใส่ดีพอสมควร คือมานั่นนะ มากับปีจังหัน อันนี้ห้องน้ำห้องสุขาทางนี้เป็นวัดป่านะเป็นวัดป่า หลวงพ่อมาบ่อยเพราะหลวงพ่อคุ้นเคยกับท่านแล้วก็คุ้นเคยคบกับท่านมาหลายปีแล้ว คบกับท่านมาหลายปี แต่ท่านป่วยก่อนเรา ท่านป่วยก่อนเรา เมื่อเช้าหลวงพ่อก็ไปที่บึงกาฬ ไปตัวจังหวัดมา พอดีจะไปแวะที่สตูคำว่าสตูคือหมายถึงว่าที่ สตูของบุญมาพันดวงนะ ช่องบุญมาพันดวงที่ ช่อง67ของจานดำนะของจานดำ ก็จะได้เข้าใจ อันนี้พระผู้เฒ่าพระผู้เฒ่า พอพระผู้เฒ่าออกรายการด้วยท่านฉันเสร็จแต่กี้ฉันกับหลวงพ่อแล้วท่านตอนนี้ท่านกำลังล้างบาตรอยู่ท่านหลวงพ่อท่านกำลังล้างบาตรอยู่เอาผู้เฒ่า พระผู้เฒ่า ได้ให้ท่านออกนี่ได้ด้วย ตรงนี้ที่พักตรงนี้ที่พักเนาะ อันนี้ คนล้างบาตรแบงค์หันนะแบงค์หันมาทางนี้แบงค์หันมาไหมแบงค์เอ้ยเอาแล้ว เอารูปไปแบงค์ไปขายกัน เคยเห็นหลวงปู่ยังฮะแบงค์ เคยเห็นหลวงปู่ยังฮะ โอ้นี่หลวงปู่มาเรื่อย คุณเคยกับเพิ่นหลวงปู่คุณเคยกับหลวงพ่อใหญ่เฮาตั้งแต่ปี40อะเด้ ป้าก็ต้องโอ้โห40 50ก็20กว่าปีเนาะ20กว่าปีอ่ะ หูจักกับเพิ่นมา แต่ปี40อ่ะแบงค์ แต่ปี40หูจักเพิ่นเราก็เที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นไปเพิ่นไปธุระทั้งหมดเพิ่นก็แวะสารคามไม่ได้ ตอนเพิ่นแข็งแรงนะ แต่ตอนนี้บ่แข็งแรงก็เลย อ่ะเราต้องถามผู้ล้างจานมันไผบ้าน นะ
จ้า เป็น
เป็นหยังบ่
เป็นแม่ออกมาวัดประจำจ้าจ้า
เป็นไม่ออกมาวัดประจำเนาะไม่ออกซื้อว่าไม่ออกหยังนี่
ซื้ออ้อยจ้ะ
ไม่อ้อยเนาะไม่อ้อย ไม่อ้อยอายุเท่าไหร่ไม่อ้อย
50ละจ้า
50เลยเนาะ50แบ่งเท่าไหร่20เท่าไหร่แบ่ง 28เนาะพศยังหลวงปู่ฟังบ่ชัด16 36คือ36เนาะปี36เดี๋ยวไปท้ายหม่องมันผลิตไอ้ตะกร้ายังก่อน อันนี้ห้องสุขาแล้วตรงนี้ ตรงนี้หลวงพ่อหลวง นี่มาด้วยนี่โอ้โหนี่เห็นไหมน่ะเข้ามาด้วยเนี่ยที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเข้ามาด้วยนู่นเนาะเข้ามาด้วยแล้วก็อยู่ประจำ อีกตัวหนึ่งโดนกัดขาเจ็บขาเลย ตรงนี้ศาลาเนกประสงค์ที่พักเมื่อคืนหลวงพ่อพักอยู่ที่นี่ เมื่อคืนหลวงพ่อพักที่นี่มาทุกครั้งก็พักที่นี่เนาะพักที่นี่แล้วก็หลวงพ่อก็มารถตู้ดูรถตู้ไหมเนี่ย หลวงพ่อมารถตู้แล้วก็พระทีมงานมาวันนี้ มาวันนี้กันตั้ง พระหกรูปอ่ะแล้วก็โยม มีโยมด้วย2 คน มาทั้งหมด8นี่เจ้าถิ่นเขานั่นน่ะเจ้าถิ่น อันนี้ที่อันนี้ <laughs> ที่เผาศพเนาะอันนี้ที่เผาศพมาที่เผาศพเนาะ ก็ สุดท้ายปลายมือคนทุกคนก็นี่สิ้นสุดตรงนี้สิ้นสุดการเดินทางเนาะสิ้นสุดการเดินทางตอนนี้อันนี้คือศาลาเนกประสงค์ โอ้หลวงพ่อขึ้นไปถ่ายรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนนะไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ อันนี้ ก็ต้องกล่าวถึงว่านี่คือรูปพระพุทธเจ้าเนาะ อันนี้หลวงปู่มั่น อันนี้หลวงปู่มั่นนะรูปนี้หลวงปู่มั่นนะ แล้วก็มีหลวงปู่เทศ แล้วทีนี้ก็หลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวเนี่ยหลวงปู่ขาวแล้ว อีกถัดไปเนี่ยหลวงพ่อท่านที่ภูยะอู่ท่านเคยไปที่วัดที่มหาสารคามนะ ท่านเคยไปวัดที่วัดบึงวังยาวเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อปัสสอบพระพัฒสอนหลวงพ่อทองใบท่านอยู่ภูยะอู่นะ สาขาท่านเยอะเลย แล้ว รูปเจ้าวาดนี่อยู่ดูด้านหลังนะอยู่ด้านหลังนะ เจ้าวาดอยู่ด้านหลังนะ เนี่ย ไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้หลวงปู่ทองพูนสิริกาโม อยู่ภูกระแตเนี่ย อันนี้หลวงพ่อพุทธทาส หลวงพ่อพุทธทาสที่ชัยยาสุราษฎร์ธานีนะหลวงพ่อเคยไปพักกับท่านนะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่อันนี้หลวงตาเราหลวงตามหาบัวอันนี้หลวงตามหาบัว อันนี้หลวงปู่ชอบหลวงปู่ชอบเนี่ยที่เห็นนี่นะ อาจจะไม่ชัดนะมันมืดหน่อยเนาะแล้วที่ถัดมานี่หลวงพ่อชาเนี่ย หลวงพ่อชาสุภัทโทที่ วัดหนองประพง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลเนี่ยที่มีกรดนี่นะ แล้วทีนี้นี่หลวงพ่อทูลทีนี้ หลวงพ่อทูลประวัติของท่านในท่าน เป็นคนภูมิลำเนาจริงๆพื้นถิ่นของท่านก็จากมหาสารคามนะ หมายถึงว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตาทวดประวัติท่านมาอย่างนั้น ประวัติท่านมาอย่างนั้นหมายถึงว่าหลวงพ่อทูลที่วัดไอ้นั่นนะที่อำเภอบ้านผืออุดรธานีตอนนี้ท่านก็ละสังขารไปแล้ว ท่านละสังขารไปแล้ว อันนี้คือรูปทีนี้ รูปหลวงอันนี้รูปหลวงปู่ฟั่นเก่าๆเลยนะเป็นรถบัสหลวงปู่ฟั่นอาจารโลแล้วก็หลวงพ่อทองพูนสิริกาโมที่วัดที่บึงกาฬเนี่ยนะ วัดสามัคคีอุปถัมภ์วัดเนี่ยวัดห่างจากนี้ประมาณสักไม่ถึง10 โลมั้งประมาณนี้แหละอยู่ใกล้ๆบึงกาฬนะอยู่ใกล้ๆบึงกาฬ อันนี้คือที่พัก เมื่อคืนนี้หลวงพ่อพักอยู่ในอยู่ห้องนี้อยู่ในห้องนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ท่านสงกรานต์ก็ยังติดตามหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อใหญ่ด้วยนะหลวงพ่อจะไปแวะท่านอยู่ไปแวะ ได้คุยได้สักพักหนึ่งก็ยังดีเนาะ นะ ก็ เอาจับเขาขึ้นรถจับขึ้นรถ มีตัวเดียวนะดื้ออยู่นะมีตัวเดียวอุ้มไปเลย
ใช้กุญแจไปเลยเนี่ย
ไปถ่ายในไอ้เนี่ยไปถ่ายในโรงงานผลิตเนี่ย ผลิตตะกร้านะ
เอาเลยเอาเลยขังกรงไว้
เอามันมืดเปิดไฟไหมนี่
ใช้ไปดีๆนะพวก
เปิดไฟหน่อย จะมาเยี่ยมอันนี้มาเยี่ยมโรงงาน อันนี้มาเยี่ยมโรงงานนี่แหละที่ อันนี้ที่หลวงปู่สนับสนุนอยู่ นี่เจ้าของฝีมือเอ้า ไฟได้แค่นี้เหรอ อ่ะได้แค่นี้นะเนาะ ไฟได้แค่นี้ อันนี้โรงงานผลิต <laughs> ผลิตตะกร้าผลิตนะ กระเป๋าอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนาะเยอะแยะไปหมดนี่คือ บริเวณวัดนะเนาะบริเวณวัด
โอกาสหน้าจะเอาอาหารคุณหมามาฝากนะ
เนี่ย อันนี้มาด้วยตะกี้ไปรังแกเขาไปไล่เป็ด
ร่วมด้วย
อยู่ที่วัดมีเป็ด เลย ก็อันนี้คนนี้อันนี้คือไล่สด ไล่สดเนาะ ไล่สด
เข้าไปคิดตัวนี้คือ เป็นชิ้นแบบเขาสำเร็จแต่ตัวมันงานแรกก็ได้เนาะ มันก็จะง่าย
ไม่ก็บอกงบมาที่นั่นบอกงบมาก็ได้เดี๋ยว
สมมติว่าแล้วนะ
คร่าวๆก็ได้ คร่าวๆ
เออ
เกินไปหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเกินไปบ้างไม่เป็นไร
อย่าปัดลงนะปัดขึ้นเลยนะ
แต่มันก็
เคล็ดถือเคล็ดห้ามปัดลงเราต้องก้าวหน้า
เดี๋ยว ไม่มันมีที่จำแต่มันมีที่จำ นั่นอยู่ มีที่ นั่นเวลาเขาจัดกิจกรรมไง ก็เหมือนที่ผ่านมาน้องหลวงปู่ก็ไปวันที่16ครบรอบ ที่วัดนนเพจที่เสรภูมิเอาไปนั่นตั้งเยอะเลย เอาไปเยอะเลย เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวบอกในส่วนที่เหลือนี่ วัตถุดิบเท่าไหร่ก็บอก หลวงปู่นะหลวงปู่ไปถ่ายทอดตรงนั้นก่อนนะ อันนี้คือโรงงานอันนี้โรงงาน อันนี้อาหารมาเขามีอยู่แล้วไงอาหารนี่มีอยู่เนี่ย เอาบอกหลวงปู่ด้วยหลวงปู่จะไปแวะท่านอยู่ ที่โรงพยาบาลอยู่นะแวะท่านอยู่ อ่ะ บอกตองด้วยว่าหลวงปู่จะไปแวะอยู่ เดี๋ยวแวะไปให้รางวัลอยู่บอกงั้น อะไรเลยเขามีเพื่อนเขามีเพื่อนเล่นเขามีเพื่อนเล่น เนาะเขามีเพื่อนเล่นตรงนี้เนาะ แล้ว หลวงพ่อไม่ดูนาฬิกาแต่กี้มันดูกี่นาทีละ นี่เจ้าถิ่นเขานี่เจ้าถิ่นเขา เจ้าถิ่นเขาเจ้าถิ่นเขา อย่ารังแกกันเป็นเพื่อนกันเป็นรังแกกันอยู่ที่วัดป่าวัดที่วัดบุปผาวนารามบ้านห้วยดอกไม้นี่จะมีพื้นที่เป็นป่าแล้วก็เป็นป่า เป็นป่าเกือบทั้งหมดเลยมีไก่ป่าด้วยมีไก่แจ้มีอะไร จนกลายเป็นไก่บ้านแล้วล่ะตอนนี้ กลายเป็นไก่บ้านแล้ว ฮะ ไอ้ตั้งๆมานี่เร็วตั้งๆอันนี้เร็ว เดี๋ยวไปถ่ายที่กุฏินะก่อน ถ่ายที่กุฏินะ อันนี้คือสัตว์โลกที่เดินอยู่นะสัตว์โลกเป็ดเป็ดเป็ด <laughs> มีเป็ด ฮะแล้วก็ไปถ่ายตัวนี้ก่อนมันมืดหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ก็8 โมง 9 โมงก็จริงแต่หมายถึงว่า มัน แสงสว่างไม่พอเท่าไหร่เนาะไม่พอเท่าไหร่นี่บริเวณป่าบริเวณวัดเนาะดูร่มรื่นเลยดูทั้งหมดร่มรื่นเลย อันนี้กุฏิเก่าๆกุฏิเก่าๆ ก็ทางมุมนั้นก็เป็นป่ายางเป็นป่ายางของชาวบ้าน ป่ายางของชาวบ้านนะ วันนี้หลวงพ่อ เดินทางมาจาก มหาสารคามมาอำเภอนาด้วงแล้วก็มาภารกิจที่อำเภอนาด้วงเสร็จก็มาพักค้างคืนอยู่ที่นี่อยู่ที่ ไม่ห่างตัวจังหวัดนะเมื่อเช้าหลวงพ่อยังไปบิณฑบาตที่ตัวจังหวัดบึงกาฬเลย บิณฑบาตใส่บาตรดีมากใส่บาตรเยอะใส่บาตรเยอะใส่บาตรเยอะแล้วก็จะเดินทางต่อไปจะไปแวะ จะไปแวะที่ในจังหวัดนั่นแหละแล้วก็จะไปแวะถ้า ติดต่อได้ก็จะไปแวะที่บุญมาทีวี บุญมาทีวีจะไปแวะที่สตูนะ เพราะสตูคือที่ถ่ายทอดสดเป็นช่อง67นะ ช่อง67ของบุญมาทีวีเป็นทีวีของบุญมาพันดวง หลวงพ่อรู้จักกะรู้จักบุญมาอยู่ ถ้าอยู่นะ ถ้าไม่อยู่ก็อาจจะไม่ได้แวะก็ได้ คือบุญมาเนี่ยเคยบอกหลวงพ่อบอกว่าบันทึกเสียงบันทึกเทปแล้วก็เอามา ออกรายการทาง ทีวี ออกรายการทางวิทยุเพราะว่าเขา บุญมาพันดวงนี่เขาเป็นกิจการพันล้านน่ะ กิจการพันล้านเนาะคงไม่ใช่ร้อยล้านตรงนี้ธรรมาสน์เก่าที่เมื่อก่อนปฏิบัติธรรม หลวงพ่อยังเคยมาเทศอยู่เนี่ย ตอนนั้นจัดงานปฏิบัติธรรมอันนี้ธรรมาสน์เนาะ ธรรมาสน์แบบถาวรเนี่ยยกไปไหนไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่ใช่รถยก อันนี้คือพุทธรูป พระพุทธปฏิมา พระพุทธปฏิมาเป็น พุทธรูปเก่าพุทธรูปเก่าตรงนี้ ไม่มั่นใจว่ากุฏิครูบาสงกรานต์อยู่ตรงไหนเนาะ ตรงนี้เป็น สถานที่เก็บอันนี้ก็ พุทธรูป อันนี้ก็พุทธรูปเนาะพุทธรูปเยอะเลยเยอะเลย แล้วมีลำโพงมีอะไรตรงนี้ หลวงพ่อก็ถ่ายทอดสดเมื่อเช้า ตรงนี้ เมื่อเช้าหลวงพ่อใช้รถคันนี้ไปที่บึงกาฬ เนี่ยใช้รถคันนี้ไปที่บึงกาฬ ยี่ห้อมิตซูเลยนะ ใช้ไปบิณฑบาตที่จังหวัดบึงกาฬ คนใส่บาตรเยอะเยอะมากเลย ใส่บาตรเยอะ ขนาดว่ามา จรมานะแต่ก็ ถ้ามาทุกครั้งส่วนมากก็ไปบิณฑบาตที่จังหวัดอันนี้ป่ายางในบริเวณวัดเนี่ย ในบริเวณวัดเมื่อก่อนนี้บริเวณวัดจริงๆมีแต่หญ้าคานะที่หลวงพ่อมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยตอนนั้นต้นไม้มันโตแล้วมันเจริญเติบโตมันใหญ่โตแล้วเนี่ยสูงแล้วเนี่ย สูงแล้วเมื่อก่อนเป็นป่าหญ้าคา ถ้าแถบนู้นก็เป็นอันนี้ป่าต้นยางอยู่ในบริเวณวัดอยู่นะถ้าแต่ทางโน้นเลยกำแพงไปโน้นนั่นคือ อันนั้นคือ บริเวณของชาวบ้านป่ายางชาวบ้านอันนี้คืออาจจะดูมุมหนึ่งเป็น ศาลาอเนกประสงค์อเนกประสงค์ อเนกประสงค์ มีพระที่มาด้วยพระมาด้วยท่านมาด้วยก็ เดินทางมากับหลวงพ่อท่านอยู่กับหลวงพ่อมานานแล้วแล้วทีนี้แหละคือนี่คือความผูกพันความเขาเรียกว่า <coughs> ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งหลวงพ่อก็เลยอยากจะ ถ่ายทำว่า ถ้าไม่ อยากเอาบันทึกเอาไว้อะ บันทึกเอาไว้เพื่อจะดูในอนาคตอันนี้ต้นมะม่วงโหดอกเยอะเลยทางนี้ดอกเยอะเลย นะดอกเยอะเลย เดี๋ยวเก็บภาพตรงนี้ก่อนไปเก็บภาพเจ้ากุฏิเจ้าวาดก่อนทีนี้ มาถ่ายทอดตรงเนี้ย แต่คิดที่หลวงพ่ออธิบายอันนี้ต้นมะพร้าวมันดูกี่ปีแล้ว อันนี้ต้น เขาเรียกต้นกันเกาต้นกันเกาตรงนี้ต้นกันเกาต้นมันป่านะต้นมันป่าเนี่ยต้นมันป่าเวลาออกดอกมันหอมมันหอม ต้นนี้น่าจะเป็นต้นทุเรียนตรงนี้ ต้นทุเรียนเนาะ ต้นทุเรียนเดี๋ยวมาดูนี่ทางเดิน ทางเดินของเจ้าอาวาสท่าน ทางเดินท่านนะท่านเดินไปเดินมาตรงนี้ นี่คือทางเดินท่าน ทางเดินตอนนี้ท่านไปโน่นท่านไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาล อันนี้ที่จอดรถท่านอันนี้ที่จอดรถ อันนี้ที่จอดรถ นะอันนี้ที่จอดรถท่าน อันนี้เป็นกุฏิท่านทีนี้อันนี้กุฏิ อันนี้กุฏิเจ้าวาดนะนี่กุฏิเจ้าวาดท่านก็อยู่ที่นี่แหละ อันนี้คือรถท่าน <laughs> อันนี้ รถประจำตำแหน่งท่านเนาะตอนนี้ เดี๋ยวได้เก็บภาพมาดูโอ้นี่ภาพท่าน สะพายกดสะพายบาตรอยู่ นี่คือ เจ้าวาดอันนี้เจ้าวาดท่านอยู่ภาพท่านอยู่หน้ากุฏิขออนุญาตท่าน เก็บภาพแล้วก็ถ่ายทอดสด กุฏิก็ แก่เฒ่าแล้วแหละกุฏิเก่าแล้วกุฏิเก่าแก่ไม่รู้เจ้าวาดกับกุฏิไม่รู้ใครเกิดก่อนใครก็น่าจะท่านเจ้าวาดเกิดก่อน <laughs> น้องพ่อบุญเฮืองเกิดก่อนเกิดก่อนกุฏิเนาะ <laughs> เกิดก่อนกุฏิ ตอนนี้ไม่รู้ท่านชมอยู่เปล่าท่านตอนนี้ท่านอยู่โรงพยาบาล ก็หมอนัดตรวจเลือดนะไม่ใช่อาพาธหนักไม่ใช่นะ คือหมอนัดตรวจเลือดเฉยๆแล้วท่านก็เลยอดเขาเรียกว่าอดอาหารอดข้าวอดน้ำแล้วก็ไปต้องไปตรวจต้องไปตรวจ อันนี้เข้าใจเนาะเข้าใจ ตรงนี้ เป็นคอก เป็นคอกมีกระต่าย <laughs> มีกระต่ายด้วยอะไรด้วย ก็คง จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วค่อยจบไว้แค่นี้ก่อนว่า จบไว้แค่นี้ก่อนคราวหน้าพบกันใหม่นะเดี๋ยวหลวงพ่อไปถ้าไลฟ์สดได้ก็ สุดท้ายก็มาสรุปที่นี่ทีนี้ไปเก็บกุฏิเจ้าวาดมา นะ นี่ นั่น นะ เขาได้มีฝีมือไม่ฉีดมีฝีมือทำตะกร้าทำอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด ทำตะกร้าเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้เป็นหมอนเป็นอะไรอ่ะพันนี้ก็คงสิ้นสุดการไลฟ์สดเนาะเราคราวหน้าพบกันใหม่นะคราวหน้าพบกันใหม่ให้มีคุณพระคุณงามความดีคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะสาธุสาธุ